แต่สำหรับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ไม่ต้องคาดเดาแล้วล่ะค่ะ ว่าเจตนาที่แท้จริงคืออะไร เครือข่ายพุทธิกา กลุ่มหุ่นไล่กา และกลุ่มยายกับตา คือกลุ่มบุคคลจิตอาสาที่ต้องการประดิษฐ์หุ่นกระบอก เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในจังหวัดเพชรบุรี หุ่นรีไซเคิลสืบสานหุ่นกระบอกไทย กิจกรรมที่ก่อเกิดขึ้นเพื่อช่วยเพิ่มพูนโอกาสทางการศึกษา ด้านศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของไทย พลเมืองไทยวันนี้จึงยกย่องให้กลุ่มจิตอาสากลุ่มนี้เป็นพลเมืองไทยที่น่าชื่นชมค่ะ ติดตามกับคุณภัทราชวนชมค่ะ
นะครับส่วนหน้าก็คือติดกาวลงไปชั้นหนึ่งก่อน แล้วก็รอให้แห้งก่อน อาจจะหาพื้นที่ไปวางผึ่งลมตากแดดหรือว่าถ้า
จิตอาสากลุ่มนี้กำลังอธิบายวิธีการประดิษฐ์หุ่นกระบอกจากขวดน้ำ
พอดีบอกให้น้องเขาแจ้งมาว่าถ้า มันก็จะ เวลาที่เราติดซ้ำลงไปอีกชั้นหนึ่งมันยังไม่แห้ง
ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม หุ่นรีไซเคิล สืบสานหุ่นกระบอกไทย รับทราบถึงวิธีการทำตั้งแต่ส่วนศีรษะ ลำตัว และวิธีการเชิด ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการฉลาดทำบุญด้วยจิตอาสา ภายใต้ความร่วมมือของเครือข่ายพุทธิกา กลุ่มหุ่นไล่กา และกลุ่มยายกับตา ซึ่งเจตจำนงของกิจกรรมคือการชักชวนให้จิตอาสาสละเวลาส่วนตัวมาทำประโยชน์ให้สังคม ด้วยการนำเศษวัสดุเหลือใช้มาเนรมิตให้เป็นหุ่นกระบอก ก่อนนำไปมอบให้โรงเรียนในจังหวัดเพชรบุรี ที่ขาดแคลนสื่อการเรียนการสอนนาฏศิลป์
นะครับมันก็เหมือนคนนะครับมีคนตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ
เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสศึกษาศิลปะวัฒนธรรมอันดีของไทย
เพราะฉะนั้นหุ่นก็จะไม่เท่า
เพราะปัจจุบันการเรียนการสอนหรือการศึกษาเรื่องหุ่นกระบอกในโรงเรียนทำได้ค่อนข้างยาก
กระดาษกาวอาจจะมี กระดาษไม่สีเราขยับ
เนื่องจากมีราคาสูง และมีรายละเอียดของอุปกรณ์ ไปจนถึงทฤษฎีในเชิงปฏิบัติที่ยุ่งยาก ทางกลุ่มยายกับตา จึงคิดค้นทำหุ่นกระบอกรีไซเคิลขึ้น เพื่อให้ครูนาฏศิลป์สามารถนำไปฝึกสอนการเชิดให้กับเด็กๆได้ แต่ยังติดปัญหาเรื่องขาดแคลนกำลังคนในการผลิต กิจกรรมของกลุ่มนี้จึงเกิดขึ้น เพื่อตอบโจทย์ของทุกปัญหา
จริงๆมีกิจกรรมจิตอาสามีหลากหลายวิธีนะครับที่เราสามารถไปทำได้ผมก็มองหาว่ามันมีที่มันเกี่ยวกับเรื่องของนาฏศิลป์หรือว่าการแสดงไทยๆบ้างไหมก็มาเจอไปปรึกษากับทางกลุ่มยายกับตาแกก็บอกว่ามีการทำหุ่นกระบอกรีไซเคิลอยู่ก็เลยชวนกันมาทำกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาครับผมก็จะได้เรื่องของการเรียนรู้ในการที่จะเสียสละเวลาแรงกายแล้วก็สติปัญญารวมถึงการเรียนรู้ภายในเวลาที่เรานั่งทำงานจิตอาสาไปด้วยว่ามันเกิดภาวะอะไรภายในขึ้นมาได้แล้วก็ชิ้นงานตัวนี้ก็จะไปมอบให้กับโรงเรียน โรงเรียนต่างๆที่จังหวัดเพชรบุรีครับ แล้วก็เด็กๆในโรงเรียนที่นั่นก็จะได้เรียนรู้เรื่องของนาฏศิลป์เพราะว่าตัวหุ่นกระบอกเองเนี่ยถ้าเกิดว่าโรงเรียนจะซื้อเองราคาค่อนข้างสูงแล้วก็พอซื้อไปก็ไม่กล้าให้เด็กเอามาใช้เพราะฉะนั้นเมื่อทำเป็นหุ่นรีไซเคิลขึ้นมาก็สามารถให้เด็กๆสามารถเอามาฝึกซ้อมมาฝึกเชิดกันได้ครับ
หุ่นกระบอกรีไซเคิลถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเสริมสร้างการเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยให้แก่เด็กๆ โดยเฉพาะในแง่การต่อยอดและการอนุรักษ์สืบสานที่นับวันศิลปะอันดีนี้ยากจะพบเห็นได้ในพื้นที่หรือโรงเรียนโดยทั่วไป หุ่นกระบอกทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะคะ ผลิตจากเศษวัสดุเหลือใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องนมหรือว่าขวดน้ำก็เป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตด้วยค่ะ และการที่จิตอาสาได้มาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้ นอกจากจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้ว ยังเป็นการช่วยสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีของไทยได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ แม้กิจกรรมในวันนี้จะเป็นกิจกรรมเล็กๆ แต่การที่กลุ่มจิตอาสามาร่วมมือร่วมใจกันประดิษฐ์หุ่นกระบอก ก็เรียกได้ว่าได้ทำหน้าที่ผู้ให้แล้ว เป็นผู้ที่รู้จักสละเวลาเพื่อผู้อื่นและสังคม ผู้ที่ก่อเกิดประโยชน์กับเด็กและเยาวชน ด้วยการให้โอกาสทางการศึกษา และยังสืบเนื่องการให้ที่ได้สืบทอดลมหายใจของศิลปะอันงดงาม ที่กำลังจะขาดหายไปในสังคม หุ่นกระบอกไทย
ที่มีจิตอาสาหลายคนที่สนใจมาช่วยกันทำแล้วก็เขาเขาทำเองเขาก็ไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเองนะเพราะเอาให้ผู้อื่นถูกป่ะผมว่าการให้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็สำคัญนะครับคุณก็บอกแต่ราคามูลค่าค่อนข้างแพง แต่ก็ไม่กล้าเล่นเพราะกลัวพังกลัวหล่นกลัวตกกลัวล้มมันก็กลายเป็นของเครื่องประดับซะมากกว่าแต่แกก็ยังมีคนแต่คนเล่นก็ยังมีนะแต่ที่เรามองอันนี้เราทำเป็นพื้นฐานว่ามันได้เวลาที่หุ่นมันจะเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งคือการจับกระบอกแล้วก็จับมือให้เราจะมาเราจะไปได้ง่ายขึ้นเด็กได้มีพื้นฐานแล้วก็ต่อยอดงานต่อไปเหมือนเป็นการสืบต่อลมหายใจหุ่นกระบอกไทยมากขึ้นนะครับ
ละพี่ๆที่เขาทำมาก่อนนะคะอาจจะช่วยได้บ้าง เพราะพวกงานประดิษฐ์อะไรพวกเนี้ยค่ะหนูชอบ
ทำไมเราถึงชอบคะ มองว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
มันช่วยฝึกความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความอดทนอาจจะช่วย ฝึกทักษะต่างๆด้วยค่ะ ภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เราทำวันนี้มันอาจจะช่วยคนอื่นได้ เป็นประโยชน์กับคนอื่นค่ะ ดีกว่าเรามานั่งเล่นโทรศัพท์
จริงๆแล้วการทำจิตอาสาพี่ก็ทำจิตอาสามาหลายหลายงานแล้วนะ ทำจิตอาสาทุกคนบอกว่าแบบหวังอะไรใช่ไหม เราก็หวังอะค่ะคือหวังจะให้งานออกมาได้ดีอะแล้วการทำจิตอาสาเราทำแล้วเราได้ให้กับคนอื่นอะคนที่เขาอยากได้อย่างอย่างอันพูดถึงอันงานนี้เลยนะคะหุ่นกระบอกเนี่ยเราก็รู้ว่าพอทำออกมาแล้วผลก็คือออกมาเป็นตัวหุ่นกระบอกเลยอะ แล้วก็เอาไปบริจาคให้กับโรงเรียนนาฏศิลป์แถวเพชรบุรีคืออันนี้เรารู้จุดประสงค์ของที่นี่แล้วเราก็เลยเออถ้าเรามาร่วมกับเขาเพื่อเอาไปให้กับ คิดว่าเขาไม่มีอ่ะแล้วเกิดเขาได้ตรงนี้ไปอ่ะ เขาน่าจะภูมิใจอ่ะที่ได้แบบจากมือคนที่ธรรมดาที่ทำให้แล้วเราก็ภูมิใจที่เราทำแล้วเราได้ให้เขาอ่ะ
แล้วก็
งานจิตอาสาคือสิ่งที่สะท้อนของการมีจิตสาธารณะของผู้ปฏิบัติ ที่มองเห็นคุณค่าของการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นและสังคม โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน เป็นชื่อเสียงหรือเงินทอง หากแต่สิ่งที่ได้รับนั้นคือความภาคภูมิใจ ความสุขใจเข้ามาแทนที่ โดยที่ไม่ต้องซื้อหาจากที่ใด ทั้งยังได้ลดอัตตาของตัวเองลง ลดความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ และรู้จักคำว่าเสียสละ
ต่อเราได้โอกาส โอกาสดังกล่าวก็เป็นเรื่องดีเพราะมันได้ได้กุศลนะผมมองเป็นความสุขภายในอ่ะพอเขาทำเสร็จแล้วเขาก็เกิดการเรียนรู้การเรียนรู้ใช่ไหมการเรียนรู้ไปแล้ววันนี้ผมก็มั่นใจว่าเมื่อเขาทำเป็นเขาอาจจะไม่หยุดต่อเท่านี้ครับ มันอาจจะมีบางคนที่อาจจะไปทำต่อแล้วก็ขยายผลใหญ่ขึ้นผมว่านั่นเป็นเรื่องเรื่องที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากกว่า ความสุขมันอยู่ที่เราเนี่ยครับอยู่ข้างในเราแล้วพร้อมกับอะไรกันถ้าเราสุข แล้วก็เราเห็นคนอื่นสุขด้วยผมว่ามันก็มีความสุขมากขึ้น ครับแค่นั้นแหละ เราเรียกว่าฉลาดทำบุญไงเพราะเราไม่มีปัจจัยมากมายแต่เรามีมีกายามีร่างกายเรามีมีความคิดของเรามีเวลาเราก็เอามาช่วยเขาอะครับ
อย่างน้อยเขาก็เอาหุ่นตัวเนี้ยที่เราทำอะค่ะไปให้กับคนที่แบบอาจจะมีทุนทรัพย์น้อยเงี้ยได้ใช้ประโยชน์อะค่ะสืบสานวัฒนธรรมเรื่องของหุ่นกระบอกอะค่ะว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราอะมีความสุขแน่นอนอยู่แล้วว่าเราอะได้แบบเสียเวลา ทั้งวันเงี้ยมานั่งทำให้คนอื่นเงี้ยเรามีความสุขแน่นอนและอย่างน้อยคือเราได้บุญในการทำครั้งนี้ค่ะ
กลุ่มจิตอาสาในนามเครือข่ายพุทธิกา กลุ่มหุ่นไล่กา และกลุ่มยายกับตา นับได้ว่าได้ทำหน้าที่พลเมืองได้เป็นอย่างดีในระดับหนึ่ง ทั้งได้สร้างสุข สร้างโอกาส สืบสานสิ่งดีงาม นี่ละแง่มุมที่ไม่มีใครปฏิเสธรอยยิ้มที่เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับก็ตาม
ไหนวิ่งตามไปให้ทันนะลูก
ใช่แค่ปัจเจกชนแต่กลุ่มบุคคลก็ถือเป็นพลเมืองไทยได้
พ่อแม่ไม่รอนะลูก
เพราะต่างก็ได้ร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อผู้อื่นและเพื่อสังคม
ทีนี้เกมต่อไป ใครคิดมั่นใจตัวเลขต้องวิ่งนำเข้าไปก่อนครับ
โดยเฉพาะสิ่งนั้นก่อเกิดประโยชน์กับเด็กและเยาวชน
จะถูกหรืออาจจะผิดเราค่อยว่าห้า
ผู้เป็นอนาคตของชาติ
หก เจ็ด แปด เก้า